ผู้รับใช้ของพระเจ้า จงรีบเข้าประจำการ ดำเนินงานตามวิธี ซึ่งพระคริสต์ได้ประทาน ทรงตักเตือนสั่งสอนชี้ ให้เรามีกำลังขึ้น ปฏิบัติการใดๆ จงทำไปด้วยใจชื่น จงทำงาน แม้ลำบาก จงอุตส่าห์แม้ว่ายาก เราเฝ้าคอย และอ้อนวอน จนพระเยซูจะเสด็จมา ให้เราช่วยผู้อดอยาก จิตใจอ่อนหิวกระหาย ให้เขาดื่มจากน้ำพุแห่งชีวิตอิ่มสบาย พระเยซูเป็นที่พึ่ง ถูกตรึงไว้เพราะความรัก เปิดทางรอดเป็นโอกาสให้คนบาปเห็นประจักษ์ จงทำงาน แม้ลำบาก จงอุตส่าห์แม้ว่ายาก เราเฝ้าคอย และอ้อนวอน จนพระเยซูจะเสด็จมา ให้ทุกคนรีบทำงาน เพื่อต่อสู้ความชั่วร้าย อาณาจักรที่มืดมัว และความชั่วต้องทำลาย ให้เราร้องสรรเสริญนามพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานความรอดบาปให้เปล่าเปล่า จงทำงาน แม้ลำบาก จงอุตส่าห์แม้ว่ายาก เราเฝ้าคอย และอ้อนวอน จนพระเยซูจะเสด็จมา